สวัสดีจ้า พี่น้องสวัสดีจ้า นี่สิมารีวิวเห็ดที่ไปเก็บ ให้เบิ่งจ้าครั้งสุดท้ายนี่ล่ะ อันนี้เห็ด เห็ดทับทันตะแลน หืมเนี่ย อื้อ ดอกใหญ่ขายาวงามบาน นี่ล่ะค่ะมันแก่เต็มที่มันสิจั่งซี้ล่ะจ้ะ ดอกบานเบ้อเร่อเท่อ ตากแห้งแป๊บเดียวก็แห้งถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะนี้นะ แป๊บเดียวก็แห้งจ้ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง กะต่าหนึ่งสวดจนพูนพู้น ยายปะ อันนี้เห็ดเหลืองเห็ดมันปูได้น้อยหนึ่งจ้ะนี่ ได้บ่หลายเห็ดมันปู ทำความสะอาดเก็บไว้กินล็อตพวกล็อตสุดท้ายนี่ โอ้อยู่ดีเนาะเบิ่งแหน่เอ้ย มักแต่ขามันแล้ว ขาสิเป็นสีสันงาม กระโดดมาฝั่งนี้แมบ <laughs> อันนี้เห็ดดำจ้าเห็ดแตดำ โอ้ย อันนี้ก็เห็ดดำ อันนี้ ภาษา Sweden ทัดคันตะแรนจักข้อยเว้าถูกบ่เว้าถูกดอกข้อยก็เว้าจั่งซี้ข้อยแต่ใดเนาะ อันนี้เห็ดดำคือกัน อันนี้ สวัสตุมเปียสวัม อันนี้เขาเขาจะเอิ้นเอิ้นเพราะว่ามัน มันลักษณะมันสิคือแต นี่ เป็นช่อเป็นดอก มันสิคือแตบ้านเราน่ะจ้ะ นี่เบิ่งแหน่ แตดำเบิ่งแหน่ แซ่บพี่น้อง เห็ดแตดำ ล็อตสุดท้ายแล้วแหละ คือสิบ่มีอีกแล้วแหละ ไอ้สิบ่รอปีหน้าพู้นเนาะ อันดอกนี้มันสิดำอยู่มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะถ้ามันยังบ่ทันแก่จัดนี่ มันก็สิดำมันแก่จัดมันสิออกสีน้ำตาลจั่งซี้ นี่ฝั่งนี้เห็ด เห็ดแตดำจ้ะ ฝั่งนี้เห็ดแตดำหลาย สองโลกว่าอยู่เดะเห็ดดำนี่ก็ได้ เห็ดแตดำนี่สิสองโลอยู่ดอก เราเบิ่งในกล้องวิดีโอมันก็คือจั่งบ่หลายเนาะ พอเราเบิ่งจริงจริงแล้วมันหลาย นี่ เห็ดแตดำ รีวิวเห็ดให้เบิ่งพี่น้องคือสิล็อตสุดท้ายแล้วเบิ่งทรงมื้อนี้อากาศหนาวแค่ห้าองศาเองนะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้า เห็ดแตดำกับเห็ดทัดทันตะแลนเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าคลิปหน้าต่อไปก็สิจักสิเฮ็ดหยังเห็ดก็สิบ่ได้เข้าป่าเก็บแล้วอืมก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินไปมื้อๆนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะจ้ากับฝากเบิ่งฝากกดติดตามด้วยนะจ้าเด้อแค่นี้เนาะจ้าเนาะ